แหวนนพเก้าโบราณ ชื่อนี้หลายๆ คนคงคุ้นหูกันดี เมื่อกล่าวถึงแหวนนั้นก็นับเป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กๆที่มีความสำคัญต่อผู้สวมใส่ ไม่ใช่เป็นเพียงเครื่องประดับที่ทำให้เกิดความสวยงาม มีภูมิฐานหรือบ่งบอกถึงฐานะเท่านั้น แต่แหวนน่ะก็ยังช่วยเสริมความเป็นมงคลและนำพาสิ่งดีๆ เช่นโชคลาภ เกียรติยศ ความสำเร็จความสุขมาสู่ผู้สวมแหวนอีกด้วย และหนึ่งในแหวนมงคลที่คนไทยรู้จักและนิยมกันมาตั้งแต่โบราณก็คือแหวนนพเก้า แหวนนพเก้านั้นเป็นอย่างไร และมีคุณค่าความเป็นสิริมงคลอย่างไรบ้าง แหวนนพเก้าก็คือการรวบรวมนำเอาอัญมณีที่เลอค่าที่สุดทั้ง 9 ชนิดมาอยู่ในแหวน1วง ออกแบบประดิษฐ์ประดอยโดยช่างฝีมือเลิศให้เกิดเป็นเครื่องประดับที่สวยงาม เมื่อใส่แล้วจึงมีพลังดึงดูดสิ่งดีทั้งปวงเข้ามาสู่เจ้าของแหวน อัญมณีทั้ง 9 นั้นได้แก่เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน ไพลิน มุกดา เพทาย และไพฑูรย์ โดยแต่ละชนิดนั้นมีความหมายในตัวก็คือ เพชรก็หมายถึงความร่ำรวยยิ่งใหญ่และชัยชนะ ทับทิมก็คือเกียรติยศชื่อเสียง มรกตหมายถึงการปกป้องอันตราย พลังความศรัทธาและกล้าหาญ บุษราคัมหมายถึงนำมาซึ่งเสน่ห์และความรักจากคนที่พบเจอ โกเมนหมายถึงสุขภาพแข็งแรง ไพลินคือโชคดีในเรื่องความรัก มุกดาคือความสงบสุข เพทายคือการได้รับชัยชนะในการต่อสู้ หลุดพ้นคดีความ ไพฑูรย์คือการคุ้มครองภัยอันตรายจากสิ่งภายนอก ทั้งหมดรวมเป็นอัญมณีที่มีชื่อว่านพรัตน์หรือดวงแก้วล้ำค่าทั้ง 9 แต่ก่อนนั้นการเป็นเจ้าของอัญมณีเลอค่าที่สุดถึง 9 ชนิด หรืออัญมณีนพเก้าจะครอบครองได้เฉพาะพระเจ้าแผ่นดินหรือราชวงศ์เท่านั้น คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถเป็นเจ้าของหรือประดับอัญมณีนพเก้าได้ อัญมณีนพเก้าจึงบ่งบอกถึงความสูงค่าและชนชั้นสูง อยู่ในรูปแบบของสร้อยสังวาล เข็มกลัด และแหวนนพเก้า โดยหากใครที่กำลังมองหาเครื่องประดับประเภทแหวนอยู่ แหวนนพเก้าก็เป็นเครื่องประดับแหวนที่เหมาะกับทุกคนที่ต้องการความเป็นมงคลและสวยงาม เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ด้วยดีไซน์ที่หลากหลายของแหวนนพเก้าในปัจจุบัน ทั้งรูปแบบโบราณคลาสสิก หรือแบบโมเดิร์นทันสมัยแบบแฟชั่นให้เลือกมากมาย คนในยุคปัจจุบันนี้จึงนับว่าโชคดี เพราะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแหวนนพเก้า ซึ่งยากจะครอบครองหากอยู่ในยุคสมัยก่อน ยุคนี้สามารถนำเอาของมงคลจากของล้ำค่าทั้ง 9 มาติดกายไว้ได้ เพื่อดึงดูดพลังที่ดีงามทุกอย่างเข้ามาสู่ตัวเรา แหวนนพเก้านั้นยังมีความสวยงามสีสันที่ลงตัวหลากสีถึง 9 เฉดสีของพลอยและเพชรนานาชนิด เมื่อนำมาประดับยังเรียวนิ้วก็เข้ากับการแต่งกายทุกรูปแบบทุกโทนสีของเสื้อผ้า แหวนนพเก้าก็ยังเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่ส่งทอดถึงลูกหลาน หรือนำเก็บไว้ก็สามารถขายต่อในอนาคตได้กำไรอย่างงาม เป็นการลงทุนที่ได้ทั้งความสุขใจความสวยงาม โชคลาภพลังที่ดีเมื่อสวมใส่อีกด้วย ดังนั้นหากท่านกำลังมองหาแหวนนพเก้าก็สามารถติดต่อได้ทางเราเลยครับ